ไม่ตื่นเต้นเหรอ
จุดหนึ่งนะครับที่ผมเชื่อว่าพี่เบสน่าจะชอบก็คือพวงมาลัยนะครับ
มันตื่นเต้นดิ
ค่ะ
อ่า
คันนี้เป็นพวงมาลัยผ่อนแรงแบบไฟฟ้า
อ่าก็คือมัน
ยังไงคะ
มันก็จะเบาเหมือนรถเก๋งเลย
จะเบา มันจะเบา
อ๋อ
ขับเบาเบาใช่
ใช่ ขับง่ายสบายครับ
อยากได้จังเลยค่ะพี่แพทริก
อ่ะอีกแล้วอยากได้นู่นอยากได้นี่ทำตัวน่ารักก่อนครับ <laughs>
นี่ยังไม่น่ารักอีกเหรอคะ
ทำตัวน่ารักน่ารักก่อนครับ
นี่ยังไม่น่ารักอีกเหรอคะ
น่ารักน่ารักครับน่ารัก
ค่ะ
ประมาณนี้แล้ว
ประมาณ
ประมาณ
กันครับ
นี้
ครับ
เดี๋ยวลองแพนให้เขาดูก็ได้ครับว่าข้างในเป็นยังไง
แต่เบสจะบอกว่ามันกว้างมากเมื่อกี้เบสเปลี่ยนชุดตรงเนี้ยข้างหลังอ่ะกว้างมากเลยอ่ะ
อ่าฮะ
จริง
เออแล้วเปลี่ยนอย่างเร็วเลยเอาจริงๆแบบ
กว้างปะ
ก็กว้างนะข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับ
แต่นั่งได้พอดีเลยนะพี่ต้องไปขับแล้วป้านั่งนี่
อ่า อ่า
แล้วพ่อเบสแล้วก็แม่เบสแล้วก็เบสแล้วก็โบ๊ท
อ๋อ แล้ว
ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย
ซื้ออะไร
เอาเลย
แล้วไม่เบสไม่มานั่ง
ไม่ไปแล้วเกาหลีอยู่ไทยนี่แหละไป
<laughs> อะไรไม่ไปเกาหลีเหรอ
โอเค นะ
ไม่ไปเกาหลีเหรอ
ไปซื้อตั๋วแล้วลงมาแล้วเสร็จแล้วคันนี้โอเคค่ะก็ประมาณนี้นะคะสามคันสำหรับใครที่แบบอยากรู้ว่า
ครับ
detail อะไรเงี้ยเป็นยังไงก็ขอบคุณพี่ต้าด้วยที่มาอธิบายวันนี้นะคะขอบคุณพี่ต้าค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ก็ประมาณแล้วขอข้อดีคนละข้อให้รถแต่ละคันหน่อย
อ่า
ขอข้อดีแต่ละคันคนละข้อ ได้แล้วเบสจะมีสาระกับพี่แพทริกก่อนคนมีสาระ
ให้เบสก่อนดีกว่า เอาแบบว่าอยากรู้มุมมองคุณแต่คุณก๊อปผมไง
อ้าวโอ้โห
อ่าแล้ว
ผมไม่เคยก๊อปคุณครับต่อให้ผมไม่ได้ชำนาญหรือเก่งแต่ว่าผมไม่เคยก๊อปครับ
อ่ะจริงเหรอ อ่าโอเคโอเคชอบอะไรเกี่ยวกับรถคันนี้ครับ หนึ่งข้อ
ซื้อเพราะอันนี้เลย
ซื้อข้อนี้เลย
ครอบครัวเราไปด้วยกันได้
เอ้ยเขาคิดการไกลนะเนี่ยเขาแบบคิดถึงอนาคต
มีแม่แพทริกมีป๊าป๊ามีพ่อเบสมีแม่เบสมีโบสมีเบส6คนพอดีเป๊ะไม่ผิดกฎหมายเป๊ะที่นั่งเป๊ะ
อ๋อ
เหลือที่นิดหน่อยไว้เก็บ
ใช่
มีที่ใส่วาก้ากับเมสต้าได้คือหมากับแมวหนูได้
เออ หมากับแมว
ของหนูว่า
<laughs>
<laughs> ต่อไปคันนี้ มาพี่แพทริกคันนี้ก่อน
อ๋อโอเคให้พระเอกบอกถึงข้อดีคันนี้ใช่ป่ะ
ที่ตัวเองชอบอ่ะ
ผมว่าใน segment เนี้ยในรถคลาสเนี้ยผมว่าดีไซน์มันสวยสุด ผมชอบดีไซน์ แบบว่าเอาจริงๆในราคาเนี้ยใน range เนี้ยพูดถึงว่ามันก็จะมีแบรนด์อื่นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ผมว่าอันเนี้ย segment เนี้ยผมว่าอันเนี้ยดูดี
ค่ะ
ใน look อะไรอย่างเงี้ยเออ
เขาตอบทางการเลยเราก็ชมไปนั่นตลอด
ผมชอบสีดำครับ ใช่นะ
โอเคโอเค
ก็มันก็ดูดีไง อ่า
ก็ไม่ได้ว่าอะไรไงเราก็ตอบ
<laughs>
ต่อไป Raptor
อ่า
คันนี้เหรอ
Raptor ดูดันไม่เกรงใจใครโหด
ดูดัดมันซ้ำแล้ว
อะไรก็ไหนไหนคุณบอกเลยว่าคุณชอบไปเกี่ยวกับรถคันนี้
หนูว่า คนที่มีต้องหล่อทุกคน
เอ้ย
เพราะคนข้างๆก็มี
<laughs> เออ้
ได้แล ว
คุณก็
ได้แล้ว
ชมผมบ่อยเกินบางทีแบบว่าผมว่าผมหล่ออะไรเงี้ย
ใครที่มี Raptor หล่อทุกคนเพราะคนข้างๆก็มี
อ่า
ข้อดีของรถคันนี้
ข้อดีแค่นั้นเหรอ
แต่ถ้าจะหล่อที่สุดต้องขับสีดำ
เอ้ย ยอดขายสีดำพุ่ง <laughs> ของขาดตลาด
แล้วพี่แพทริกอะพี่แพทริกอะ
อะไรนะ
ข้อดีของคันนี้หนึ่งข้อ
เอ่ม ข้อดีใช่ปะ
ค่ะ
ข้อดีคือ มันขับไปเที่ยวที่ไหนก็ได้
เออแต่จริงคือเราแบบ
ใช่ปะแบบว่า
ถ้ายิ่งแบบช่วงหน้าฝนหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวเลยนะน้ำท่วมก็คือลุยได้
ใช่ ใช่ไม่ต้องกลัวเลย ใช่มันขับได้7โหมดเลยนะ
ใช่มันใช่มันปรับได้ปรับเสียงปรับอะไรได้
ใช่ เราพระเอกรู้ด้วยว่ามีโหมดอะไรบ้าง
ใส่ของได้ หมดเลยมั้งคะ
มีโหมดมี normal ใช่ป่ะมี sport มี wet มี Baja มี rock crawl มี sand มี mud 7อย่าง อุ้ย
อุ๊ยเก่งอ่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากหล่อนะคะต้องมีในคันนี้ไว้หนึ่งคัน
ใช่
ต่อไปมัสแตง ข้อดีคือ ขับมารับที่บ้านทุกวันเลย
เฮ้ย เฮ้ยคุณก็ อ่ะเรารู้กันสองคนเดี๋ยวคุณ
ไม่แต่ว่ามันเท่นะขับเวลาขับอะไรเงี้ยวันนั้นน่ะขับไปรับที่บ้านแล้วไปที่พารากอนใช่ปะแล้วเด็กมองหนูแบบว่าเฮ้ยวันนี้เด็กมองมาสแตงอะไรเงี้ยเด็กๆมองอะไรเงี้ยแสดงว่าแบบมันมีเอกลักษณ์ของมันที่แบบเด็กเด็กน่าจะชอบมันมีความเท่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ เออ อ่า คือ ใช่
ไม่ว่าจะไม่ใช่แค่เด็กหรอกหนูว่าผู้ใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นที่แบบเบสเห็นคือแบบเด็กๆอ่ะชี้กันเต็มเลยหุ้ยแบบไม่ได้ชี้คนในรถนะเพราะว่าเขาติดฟิล์มดำ
อ่ะฮะ เฮ้ยเขา อ๋อเหรอเขาชี้คนในรถเปล่า
ไม่มาสแตงที่ฟิล์มดำไงฟิล์มเข้มเขาก็มาดูรถอะไรเงี้ยเออมันเท่ดี
อุ้ย อ๋อ เออใช่ใช่
มีไม่เห็นคือสีดำแล้วฟิล์มดำด้วย
ใช่ สีดำ ใช่ครับรถผมสีดำหมดอะไรนะครับ
ไม่ได้ดำมากแต่ว่าก็ไม่ได้เห็นว่าแบบใครนั่งอยู่
มืด มืดมืดสุด
เออใช่ไหมมาแตงมันจะมืด
พระเอกติดแบบมืดสุดเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วหนูรู้ได้ไงอ่ะ
<laughs> ใช่แต่ว่าแบบเออลุคมันสวยที่อย่างที่เบสว่าพระเอกอะชอบมาก
ใช่ค่ะ อ่ะแล้วข้อดี
พระเอกใช่ปะ
ของมาสแตงใช่ค่ะพี่ใช้ด้วยนี่
ชอบเครื่องยนต์
ทำไมคะ
เครื่องยนต์มันเป็นเครื่องยนต์แบบ V8 อะไรอย่างเงี้ย